ทุก
สวัสดีคร
รางวัลเราลงหัมดเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าที่เรา
บสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ
กำลังจะเอารางวัลไปที่บ่อธารากาชาด
เดี๋ยวลุงแม็กซี่ มาวันนี้มาเที่ยวเที่ยวงานกาชาดนะเที่ยวงานกาชาด
นะคะ อารออยู่ด้านนอกค่ะตั้งอยู่แถวด้านหน้าค่ะเดี๋ยวทาง
อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ
คณะกรรมการจะเข้าไปอยู่ข้างใน
คณะกรรมการกำลังจะเอารางวัลลง
ว่าแล้วสิได้ไล่สองแถวพร้อมกันอีก
วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ เดี๋ยวลุงแม็กจะร่วม สนับสนุนครับงานกาชาดอำเภอบ้านไผ่นะครับ
วันที่ห้าวันสุดท้ายวันที่มีความประทับใจวันที่จะจดจำวันที่เราจะเจอกันใหม่หลังจากผ่านวันนี้ไปแล้ว
ร้อยบาทครับผม ร้อยบาทเดี๋ยวลุงแม็ก ลุงแม็กจะ นะครับ
มอเตอร์ไซค์สองคันเรากำลังจะลงบ่อธารากาชาด
คณะกรรมการกำลังจะเอา สลากลงนะครับผม
การเรียนเชิญทางคณะกรรมการกิ่งกาชาดนะคะ
ดูนะครับ สลากลงครับ
ร่วมปล่อยสลากลงสู่บ่อนะคะเรียนเชิญด้านในเลยนะ
จากกาชาดอำเภอบ้านไผ่นะครับเชิญมาเที่ยวงานนะครับผม
เรียนเชิญด้านในบ่อเลยนะคะ
งานนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
พ่อแม่พี่น้องที่ยางอยู่ในการในงานนี่แหละเบิ้งสินค้าต่างๆแล้วมาเบิ้งบ่อธารากาชาติของเฮาบัตรละยี่สิบบาทเห็นหยังแน่เห็นแล้วได้บุญเนาะ บัตรละยี่สิบบาทนะคะมาดูว่ามอไซค์เรากำลังจะลอยในบ่อธารากาชาตินะจ๊ะ เราจะให้สัญญาณนับหนึ่งสองสามแล้วค่อยเทพร้อมกันนะคะ ขออนุญาตบันทึกภาพนิ่งก่อนนะคะอย่าเพิ่งเทนะคะ บันทึกภาพนิ่งค่ะ ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้นับหนึ่งสองสามนะคะ โอเคค่ะนับหนึ่งนับสองนับสาม เย้ มอเตอร์ไซค์ลงเรียบร้อยแล้ว สักครู่นะคะ ขอความ
เดี๋ยวลุงแม็กจะไปซื้อสลากนะครับลุงแม็กจะไปซื้อสลากก่อนนะครับผม
ขอเวลานิดเดียวในการผสมผสาน ระหว่างมอเตอร์ไซค์และรางวัลใหญ่อื่นๆ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทครับลุงแม็กซื้อสลากหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
ให้กระจัดกระจาย ทั่วบ่อ สักครู่ท่านใดที่เหมาบัตร รอรอสักครู่นะจ๊ะ แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
ซื้อร้อยหนึ่ง
แนมไปเด้อลงไปซื้อไหนมันสิแล่นไปทางไหนสิลอยไปทางไหนแนมไปได้จ้ะเด้อ
ขอบคุณมากครับผม ได้แล้วครับ ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวลุงแม็กจะไปตักฉลากก่อนนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นรางวัลอีก นะครับว่าเราจะได้ รางวัลอะไรครับผม
ค่ะวันนี้วันที่ห้านะคะงานกาชาดอำเภอบ้านไผ่และของดีอำเภอบ้านไผ่นะคะ
โอ้โห
วันที่ห้าวันสุดท้ายเราจะเริ่มเปิดบ่อ
โทษโทษโทษ ได้นะครับแล้วแม่จะตักฉลากนะครับผม
จนถึง จนถึง เวลาเหมาะสม ค่ะ รางวัลที่อยู่บนเวทีจะประกอบไปด้วยใหญ่ที่สุดคือรถมอเตอร์ไซค์สองคัน
เอามาให้ได้ครับผม
ตามด้วยทีวีตู้เย็นและอื่นๆที่อยู่บนเวทีและจักรยานที่อยู่ด้านหน้าเวทีเราเอาลงบ่อเรียบร้อยแล้วลงครั้งเดียวไม่ลงตลับเพิ่ม
ได้ครับได้ครับผม เดี๋ยวเราลุ้นรางวัลกัน
ลงแล้วลงเลยรางวัลที่อยู่ในร้านงานกาชาดที่จัดเรียงอย่างสวยงามรอผู้โชคดีอยู่เราลงเรียบร้อยแล้วขอประชาสัมพันธ์ให้ทางผู้ที่มาร่วมชมงานวันนี้ได้รับทราบ
รอลุ้นนะครับว่าได้อะไรบ้างนะ
มอเตอร์ไซค์ถ่าท่านอยู่ คันซ่านี่สิบ่ท่าน ถ้าหลังจากผสมผสานให้กระจัดกระจายความโชคดีกระจายความเสี่ยงทั่วบ่อเรียบร้อยแล้ว
มารอลุ้นรางวัลนะครับผมเราลุ้นรางวัลนะครับ
เดี๋ยว เจ้าหน้าที่จาก
มาเลขห้า
จากตำบลบ้านลานและตำบลป่าปอเข้าประจำจุดนะคะ
อ่าที่หนึ่งได้อะไรครับผม
เข้าประจำจุดนะคะหลังจากกระจายเสร็จแล้ว ค่ะเข้าประจำที่ ง่ายๆค่ะสำหรับผู้ที่จะเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งซื้อบัตร จะอยู่ที่ฐานจุดนะคะ อัน
ซ้ายด้านขวา
อันโฮมสีแดงๆเดี๋ยวมาไกลๆละเห็นโฮมสีแดงๆแล้วค่ะสีแดงๆละแม่นโลดจุดขายบัตรบัตรละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
ตักได้หนึ่งตลับตักเสร็จแล้วเอาไปให้เจ้าที่ที่อยู่ด้านข้างอยู่ในตัวอาคารเปิดตลับ เปิดเสร็จแล้วคันพ่อมอเตอร์ไซค์แล้วเฝ้าห้องแห้งๆ
แป้ง
อาเรียนเชิญนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่ที่เคารพรักทุกท่านนะ
สงสัยจะได้แป้งเยอะมากเลยครับผม
ใส่ใส่จริง
คะวันนี้นะคะ
ใส่จริง
ใส่จริงใส่อะไรคะ
มอเตอร์ไซค์
โอเคใช่ค่ะสองคันนะคะวันนี้
ตู้เย็น
สามขั้นตอนง่ายๆนะคะขั้นตอนแรกนะคะซื้อบัตรที่กรรมการด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังของเรานะคะกรรมการสาวสวยคอยขายบัตรให้กับท่านยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะหลังจากที่ซื้อบัตรแล้วนะคะมาที่บ่อ
มาม่า เดี๋ยวมารอลุ้นรางวัลกันนะครับเราลุ้นรางวัลกันนะครับว่าได้อะไรนะครับผม
เรานะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อกั๊กสีดำบน
เดี๋ยวมารอลุ้นรางวัลกันนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับผม
งานปกครองนะคะ
<laughs> ได้อะไรบ้างครับผม
คอยดูแลท่านนะคะหยิบบัตรนะคะต่อหนึ่งตลับเท่านั้นนะคะ
อ่าได้แล้วครับผมได้แล้วได้แล้ว
ยื่นบัตรให้กรรมการที่อยู่
อ่าสรุปได้ครับได้แป้ง
ขอบบ่อนะคะเมื่อได้บัตรแล้วตักตลับขึ้นมานะคะตามจำนวนที่ท่านซื้อนะคะ
ได้แป้งนะครับ ได้ล้างจานแล้วก็ได้มาม่านะครับผม
แล้วก็เอาไปมอบให้กับสาวสวยของเราที่อยู่บริเวณรางวัลนะคะคุณสาวสวยของเราจะอยบริการท่านมอบ
ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้ โอเคนะ ครับ
ของรางวัลให้กับท่านนะคะ
วันนี้วันสุดท้ายนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ
มีข้อแม้ว่าห้ามเปิดสลากเองนะจ๊ะถ้าเปิดเองเราจะถือว่ารางวัลนั้นโมฆะทันทีนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ค่ะ เจ้าหน้าที่ประจำ